โรงเรียนบ้านโนนว่านไฟประชาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า นำโดยนายคำปัญญา ชัยคำดี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านวังเพิ่ม รักษาการในตำแหน่งโรงเรียนบ้านโนนว่านไฟประชาสรรค์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านโนนว่านไฟประชาสรรค์ มีนักเรียนจำนวน ห้าสิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งหมด เจ็ด คน โรงเรียนบ้านโนนว่านไฟประชาสรรค์มีการเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ด้านดังนี้ ด้านการบริหารงานทั่วไป หนึ่ง สภาพแวดล้อมในโรงเรียนสะอาด ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน สอง จัดบรรยากาศในห้องเรียนสะอาด สวยงาม มีป้ายนิเทศที่เป็นปัจจุบันทุกชั้นเรียน สาม มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค ทางโรงเรียนได้มีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ มี คิว อาร์ Code สแกนการเข้าออกของสถานศึกษา สี่ สนามเด็กเล่น ห้องเรียน ปลั๊กไฟ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน มั่นคงแข็งแรงปลอดภัย มีการบำรุงรักษาพร้อมใช้งาน ห้า ห้องพยาบาลเป็นระเบียบ สะอาด มียาสามัญประจำบ้านเวชภัณฑ์เพียงพอ และพร้อมเปิดให้บริการตลอดเวลา หก ห้องน้ำห้องสุขาสะอาด ถูกสุขลักษณะ เจ็ด นักเรียนทุกคนได้รับอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม อย่างเพียงพอ แปด มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองก่อนเปิดภาคเรียนทุกครั้ง ด้านการบริหารงานบุคคล เก้า ครูมีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ มีแผนการสอน มีสื่อการเรียนรู้ และการใช้เทคโนโลยีต่างๆ สิบ ครูบุคลากรมีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ มีความตรงต่อเวลา สิบเอ็ด มีการบริหารจัดการชั้นเรียนที่เหมาะสมกับบริบท สิบสอง มีแนวทางแก้ปัญหาในกรณีที่ขาดบุคลากร ทางโรงเรียนก็คือได้จ้างคุณครูอัตราจ้างเพิ่ม โดยใช้การบริจาก ด้านการบริหารงานบุคคล เก้า ครูมีความพร้อมในการจัดการเรียนรู้ มีแผนการสอน มีสื่อการเรียนรู้ และการใช้เทคโนโลยีต่างๆ สิบ ครูบุคลากรมีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ มีความตรงต่อเวลา สิบเอ็ด มีการบริหารจัดการชั้นเรียนที่เหมาะสมกับบริบท สิบสอง มีแนวทางแก้ปัญหากรณีขาดบุคลากร ทางโรงเรียนได้จ้างครูอัตราจ้าง โดยเงินบริจาคเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา ด้านการบริหารงบประมาณ สิบสาม มีการจ่ายเงินเพื่อเป็นค่าอุปกรณ์การเรียน โดยมีหลักฐานการรับจ่ายเงินสนับสนุนค่าใช้จ่ายทางการศึกษา สิบสี่ มีการติดตามใบเสร็จรับเงินค่าอุปกรณ์การเรียนจากนักเรียนผู้ปกครองตามนโยบายเรียนฟรี ด้านการบริหารงบประมาณ สิบสาม มีการจ่ายเงินเพื่อเป็นค่าอุปกรณ์การเรียน โดยมีหลักฐานการรับจ่ายเงินสนับสนุนค่าใช้จ่ายทางการศึกษา สิบสี่ มีการติดตามใบเสร็จรับเงินค่าอุปกรณ์การเรียนจากนักเรียนผู้ปกครองตามนโยบายเรียนฟรี ด้านการบริหารงานวิชาการ สิบห้า มีหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาและมีแผนปฏิบัติการที่เป็นปัจจุบัน สิบหก มีการดำเนินการจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอน Active Learning ที่เป็นปัจจุบัน สิบเจ็ด มีการเตรียมความพร้อมในการทดสอบระดับชาติ เช่น อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต สิบแปด จัดทำเอกสารระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นปัจจุบัน สิบเก้า งานเอกสารชั้นเรียน ปพต่างๆที่เป็นปัจจุบัน ยี่สิบ มีความพร้อมในการใช้สื่อเทคโนโลยีประกอบการเรียนการสอนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่พร้อมใช้งาน การเตรียมความพร้อมตามนโยบายสี่ด้าน หนึ่ง ด้านความปลอดภัย โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัย สอง ด้านโอกาส มีระบบช่วยเหลือนักเรียนอย่างเข้มแข็ง สาม ด้านคุณภาพ มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอน มีการวัดผลประเมินผลผู้เรียนตามสภาพจริง มีการพัฒนาผู้เรียนที่มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ จิตอาสา สี่ ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนมีสื่อเทคโนโลยี อุปกรณ์และเครื่องมือทางการศึกษาพร้อมใช้งาน และโรงเรียนมีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม และมีภาคีเครือข่ายในการจัดการศึกษา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการ นิเทศกำกับติดตามความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ทุกท่านที่มาเยี่ยมชมให้ข้อเสนอแนะในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ